วันนี้นะคะจุใจมากๆเลยนะกับเลขทะเบียนเลขสวยไม่ว่าจะเป็นเลขตองเลขเดี่ยวเลขเรียงนะคะกับโชคดีทะเบียนไม่มีแต่ รถยนต์นะคะยังมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ
ในส่วนของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ตามนะครับของพี่ก็มีนะ
มีอะไรคะ
เบอร์โทรศัพท์มงคล
อ๋อมีเบอร์มงคลด้วย
VIP นะครับอยากรวยสวยปังนะวังเวอร์นะครับต้องติดต่อเลยนะพี่
chokdeetabien.com ค่ะถ้าไม่สะดวกมาที่นี่เปิดเว็บดูอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ
ใช่นะฮะ เว็บก็มีนะ
เอ๊ะทะเบียนบ้านมีไหมคะ
โอ้ยไม่มีทะเบียนบ้านพี่มีแล้ว
อ๋ออย่าลืมนะเสริมเลขเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถยนต์เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์เข้าไปดูได้ที่chokdeetabien.com
นะฮะ
ค่ะ
ติดต่อมานะครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับยังไงก็ขอฝากบูธโชคดีทะเบียนไว้หน่อยนะครับที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนะครับขอย้ำว่าเป็นบูธสุดท้ายแห่งปีนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่ มีแผนว่าจะซื้อทะเบียนจะออกรถปีหน้าหรือออกรถปีนี้สนใจเลขตัวไหนยังไงลองแวะเข้ามาคุยกันก่อนนะครับพร้อมกับรับโปรโมชั่นของแถมแล้วก็ ในส่วนของส่วนลดมากมายนะครับของเรามีทีมงานที่ดูแลท่านทุกขั้นตอนนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการประสานงานเรื่องไฟแนนซ์การประสานงานระหว่างเซลล์หรือโชว์รูมหรือรถเก่าได้หมดรถติดไฟแนนซ์สลับเลขได้ไหมไม่มีปัญหานะครับมาถึงเราดูแลท่านทุกขั้นตอนอยู่แล้วเรามี messenger ของเราเองที่ดูแลท่านถึงออฟฟิศถึงบ้านท่านเองนะครับไม่งั้นไม่ต้องห่วงนะครับฝากโชคดีทะเบียนไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับคุณพี่และคุณน้องที่มาช่วยงานในวันนี้นะครับยังไงของเราก็มีเลขดีๆให้นะครับมีทะเบียนปังๆให้นะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจในส่วนของเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์เพิ่มเติมก็ดูในเว็บทะเบียนมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับติดตามผมได้ที่ โชคดีทะเบียนนะครับแล้วก็ www โชคดีทะเบียนหรือว่าในส่วนของ IG แล้วก็ Facebook ก็โชคดีทะเบียนนะครับยินดีหรือว่าติดต่อผมได้โดยตรง 24 ชั่วโมงที่เบอร์ 0906 แล้วก็ 86 ตัวหรือท่านใดบอกว่าคุณม่อนผมคุยนานหนูคุยนานค่ะโทรมาเลยครับ 02 24 75 ตัวนะครับผมรับเอง 24 ชั่วโมงนะครับสบายใจได้โทรมาสอบถามมันก่อนอยากเทรดป้ายไหนอยากขายรถอยากซื้อประกันนะครับยินดีนะครับเราพร้อมที่ดูแลท่านนะครับเพราะงั้นฝากไว้ในส่วนของบูธโชคดีทะเบียนด้วยนะครับที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วพบกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ